สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูมดอยากเล่า Channel นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะพูดถึง icon นะครับ เนื่องจากหลังจากที่ครูมดได้ทำคลิป EP ที่ 3 ของการสร้าง CI ด้วย Thunkable นะครับ ซึ่งจะ output จะได้เป็น แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ มีคนถามเข้ามาเยอะว่าครูมดแล้ว icon ที่ครูมดโหลดมาไว้แล้วนะครับอย่างนี้นะครับที่อยู่ในคลิปนะครับ ครูมดไปเอามาจากไหนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้พูดขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะวันนี้ครูมดก็เลยจะมาพูดว่าเอ๊ะเราไปเอา icon อย่างนี้มาจากไหน แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเอา icon มาจากไหนนะครับ เรามา เล่ากันนิดนึงแล้วกันนะครับว่า icon คืออะไรนะครับ icon คือสัญลักษณ์ของโปรแกรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างโปรแกรม Scratch 3เนี่ยนะครับ ก็จะมี icon ที่เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรม นะครับ หรือแม้แต่เนี่ยนะครับ Microsoft Excel Canva Adobe Photoshop เนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะมี icon ที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า icon ก็คือสัญลักษณ์ของโปรแกรมนั่นเอง นะครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโปรแกรมที่มีชื่อเสียงนะครับ เขาก็จะดีไซน์ icon ของเขาขึ้นมาเองอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ เวลาเราทำแอปพลิเคชันของเราเองนะครับ ใน Thunkable เนาะ เนี่ยนะครับ แล้ว เราไม่มีความ เราไม่สะดวกนะครับ หรือศิลปะอ่อนด้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถหาดาวน์โหลด icon ได้พวกนี้ได้นะครับ จากเว็บจากหลายเว็บนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครูมดจะแนะนำให้รู้จักกับเว็บหนึ่งกันละกันนะครับ เว็บนี้มีชื่อว่า icons8 นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวผมครูมดพาไปโหลดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็มาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ icon นี่ครับ icon 8นี่นะครับ icon มี S ด้วยนะครับ แล้วก็8นะครับ Enter ครับ ก็เว็บนี้นะครับก็เหมือนเว็บขายงานกราฟิกทั่วๆไปนะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งส่วนที่ฟรีและก็ เสียเงิน นะครับ แต่ก็อันนี้เป็นเว็บที่ได้รับการแนะนำจาก Thunkable นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ มาแนะนำกันเลยนะครับ เข้ามาถึงหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ไปเริ่มต้นที่ icon ครับ เนาะ ก็คลิกที่ icon เลยก็ได้ครับ เราก็เลือกที่ icon นะครับ มันก็จะมี Picon หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะ มีคิดเงินนะครับ ผมก็จะเริ่มที่ icon นะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาค้นหาครับ สมมุติ ครูมดทำ CI เรื่อง เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณเนาะนะครับครูมดก็จะพิมพ์ แต่สมมติว่าต้องการ สมมติทำ CI เกี่ยวกับเรื่องแมวนะครับมา เราก็ค้นหาคำว่า cat ครับแมวแล้วกัน นะครับ แล้วก็ search ครับ นี่ แมวก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเป็น icon นะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็น icon นะ อยากได้ icon แบบไหนก็เลือกนะครับ สมมุติครูมดเลือก icon นี้นะครับ น่ารักดี นะครับ พอเราเลือกขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีที่คล้ายนะครับ มันก็จะแนะนำขึ้นมาให้อีกว่ามี icon อะไรนะครับ ที่คล้าย เนี่ยนี่นะครับ ตรงล่างด้านล่างนี้นะครับ ปรับได้นะ นะครับ ก็ เลือก icon ที่เราชอบ นะครับ สมมติเอานี้นะครับ ได้แล้ว ก็ คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราคลิกดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ย จะสังเกตว่า จะมีลักษณะให้ดาวน์โหลดเนี่ยด้วยการใส่ไฟล์นะครับ แต่ถ้าที่ล็อกไว้นี่คือเราจะต้องเสียตังค์ครับ แต่ที่เขียวๆไว้เนี่ยคือเขาให้เราใช้ฟรีนะครับ แต่สำหรับเราที่เอามาใช้ในThunkable เนาะนะครับ ซึ่งไม่ต้องการขนาด icon ที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็สัก 64 คูณ 64 พิกเซลก็พอแล้ว นะครับ สมมุติชอบอันนี้เนาะก็ดาวน์โหลดนะครับ มันจะขึ้นมาถามโน่นนี่นั่นนะก็จะพรีเมียมไหมอะไรเงี้ยไม่เอานะครับ ผมก็คลิกที่ดาวน์โหลด for free เลยนะครับ นี่ครับจะขึ้นมาให้เราเซฟนะครับ ตกลงนะครับ เซฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ มันก็เปิดขึ้นมาครับ นี่ เราก็จะได้ icon แมวน้อยขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเอาโทรศัพท์มือถือเราวางลงไปนี้ก็ ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ จัดว่าใหญ่แล้ว นะครับ โอเค เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการ ไปสืบค้นนะครับ แล้วก็หา icon มาใช้ในการทำ icon ของแอปพลิเคชันเรานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP เสริมนะครับ เป็น trick ละกันนะครับ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ หากว่าชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูมดได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ